สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆนำชม
ไม่ใช่
ราชภัฏตอนหลังเลิกเรียนเป็นยังไงบ้าง
สนุกมาก
พี่โน่ประทับใจตรงไหนที่สุด
ประทับใจตรงที่ได้กินมากะลอง
โอ้ปูเน่ล่ะคะ ประทับใจสถานที่ตรงไหนที่สุด
หนูประทับใจ สถานที่ ที่หนู ไป ป่าอเมซอนค่ะ
โอ้ โตนนท์ล่ะคะ ที่เดินเมื่อกี้ประทับใจจุดไหนที่สุดเลยในราชภัฏ
เออ ตรงเออ อ่า ตรงเออตรงไหนนะ ตรงที่เราเดินมา
หอประชุมวิชาอัตศาสตร์
จริงเหรอ ป้าล่ะ ป้าหนุ่ยประทับใจตรงไหนที่สุด ป้าหนุ่ยประทับใจ ตรงบ่อน้ำที่มีศาลา แล้วก็ประทับใจสวนพฤกษศาสตร์ด้วย แล้วก็ประทับใจอาคารนวัตปัญญาด้วย แล้วก็ประทับใจที่สุดคือมีห้องน้ำที่อาคารน่ะ <laughs> วิทยาการจัดการให้เด็กๆเข้าครบสามคน <laughs> โอเค